สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบผมมิซูพระราม2นะครับ วันนี้จะพามาดูของดีของเด็ดกับเจ้า แคปเตี้ยนะครับที่แต่งเรียบร้อยเตรียมส่งมอบแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูว่ามีการตกแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวชมในคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับกับเจ้าตัวแคปเตี้ยโมเดล 2023 กับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ในเรื่องตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยเราก็ติดในเรื่องตัวโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้าที่เป็นสีดำให้เพื่อเพิ่มความดุดันตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวมาด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องตัวชิ้นข้อที่เป็นคาดเส้นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ของทางในเรื่องตัวชุดแต่งแบรนด์ S Sporty นะครับ แล้วก็ตัวชุดครอบคิ้วตัว C ที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าของเดิมตรงนี้มันจะเป็นสีบอลสี โครเมียมนะครับ อันนี้เราติดเป็นเรื่องตัวชุดครอบให้ และในเรื่องตัวที่เป็นชุดแต่งของทางแบรนด์ S Sporty ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขาดไปไม่ได้นะครับกับความหล่อความเหลาในเรื่องตัวแคปเตี้ยนะคือในเรื่องตัวแม็กนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นแม็กเวลนะครับ เรื่องตัวล้อแม็กเรามีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ แม็กเราแถมให้เป็นขอบ 18 เลยนะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวยางลายซิ่งแบบนี้ ถ้าชอบแบบนี้ก็บอกกันได้ครับ มาในส่วนด้านข้างนะครับที่ขาดไปไม่ได้ความหล่อที่จะขาดไปแล้วมันจะไม่สมบูรณ์คือในเรื่องตัว ครอบกระจกด้านข้างที่เป็นสีดำตัดเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ ในเรื่องตัวคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับ ฟิล์มเซรามิกเราแถมเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับ 40 60 80 แล้วแต่ความชอบชอบแบบไหนก็บอกกันได้ ที่สำคัญนะครับ ยังมีในเรื่องตัวเบ้ารองมือจับที่เป็นโลโก้สกรีนคำว่าไททันตัวอักษรสีแดงแบบนี้ให้ด้วยครับผม ขาดไปไม่ได้กับในเรื่องตัวความที่จะเป็นกระบะในเรื่องตัวสปอร์ตแต่งซิ่งนะครับ ก็คือในเรื่องตัวสปอยเลอร์ด้านท้าย ที่ไหนไม่แถมที่นี่มีแถมให้นะครับ กับในเรื่องตัวชุดแต่งพร้อม ในเรื่องตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายของตัวรถกระบะในตัวรุ่นนี้ครับ มาด้านท้ายนะครับกับในเรื่องตัวความหล่ออีกที่ไม่แพ้กันก็คือในเรื่องตัวชุดสเกิร์ตด้านท้ายที่เป็นของทางแบรนด์ S Sporty ก็จะมีแบบนี้นะครับโอมีแถมในเรื่องตัวพิเศษเพิ่มเติมก็คือในเรื่องตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ จะแสดงผลภาพขึ้นหน้าจอบนด้านหน้า จอบนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจอ Android นะครับ สามารถดูทีวีได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ดู YouTube ได้ฟังวิทยุได้ แล้วก็ มีกล้องมองหลังภาพขึ้นจอที่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยที่ตัวจอด้านหน้าให้ด้วยครับ เอาละครับทั้งหมดกับวันนี้ที่ผมพาไปดูกับตัวแคปเตี้ยแต่งในเรื่องตัวชุดแต่ง S Sporty พร้อมกับแม็กนะครับหวังว่าจะถูกใจทุกๆคนนะครับกับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นที่ 29,900 นะครับหรือใครที่อยากได้ 0%พร้อมแต่งโอก็ยินดีจัดให้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่ต้องการซื้อรถฝากให้โอพระราม2ได้ดูแลด้วยนะครับวันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ